สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me สำหรับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคม สีมงคลวันนี้จะเป็นสีน้ำเงินสีส้มและก็สีดำที่จะเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะทำให้เราได้รับความช่วยเหลือสำหรับสีชมพูสีครีมสีเขียวเน้นเรื่องโชคลาภเน้นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองอัญมณีนำโชคหรือเครื่องประดับนำโชควันนี้จะมีเครื่องเงินพลอยสีชมพูแล้วก็เข็มกลัดเพชรสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะยังอยู่ที่พระแก้วมรกตหลวงพ่อโสธรแล้วก็ปู่ฤาษีที่ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะทำการสักการะขอพรเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวเราการทำบุญนะคะในคนที่เกิดเดือนพฤษภาคมช่วงนี้นะคะให้ทำบุญด้วยการบริจาคค่าน้ำค่าไฟหรือการเติมน้ำมันตะเกียงอันนี้นะจะเป็นการเปิดโอกาสทองให้กับชีวิตให้ชีวิตเรามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็อาหารที่จะใส่บาตรก็ดีหรือถวายสังฆทานก็ดีขอให้มีส่วนผสมของเมล็ดถั่วหรืองานะคะอันนี้จะทำให้การงานการเงินเนี่ยมีความเพิ่มพูนแล้วก็มีในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกันมาดูค่ะว่าเมื่อวานนี้ในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 346 แล้วก็ 88 รอบนี้ตัวเน้นเลข 6 ค่ะเข้ามาในหลักหน่วยบนแล้วในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกนะคะ 03674 รอบนี้ตัวเน้นค่ะที่เป็นเลข 6 เข้ามาในหลักหน่วยบนในชุดวินนะก็ยังมีทั้งเลข 7 แล้วก็เลข 4 อันนี้จะออก 2 ตัวล่างนะคะส่วนชุดจับคู่มีเลข 36 อันนี้ออก 2 ตัวบนมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคมในช่วงเวลา 17.30 น.ชุดวินค่ะเลขที่อาจารย์รักวางไว้ให้นะคะจะมีเลข 8 เลข 3 เลข 5 เลข 9 เลข 1 เลข 2 เน้นไว้ที่เลข 8 กับเลข 3 ส่วนชุดจับคู่ค่ะ 80 84 86 87 03 43 63 แล้วก็ 73แล้วในช่วงเวลา 18.30 น.เลขที่วางไว้ให้ในชุดวินนะคะจะมีเลข 2 เลข 6 เลข 4 เลข 5 เลข 7 เลข 8 เน้นไว้ที่เลข 2 กับเลข 6 สำหรับชุดจับคู่ 20 21 23 29 06 16 36 แล้วก็ 96แล้วมาในช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินนะเลขที่วางไว้ให้นะคะเลข 9 เลข 1 เลข 2 เลข 5 เลข 8 เลข 4 เน้นค่ะไว้ที่เลข 9 กับเลข 1 สำหรับชุดจับคู่ 90 93 96 97 01 31 61 แล้วก็ 71 อันนี้เป็นตัวเลขเด่นประจำวันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคม อย่าลืมนะคะช่วงนี้นะหมั่นทำบุญหมั่นให้ทานนะคะเพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองแล้วดูกระเป๋าสตางค์ค่ะว่าถึงเวลาที่เราจะต้องมีการจัดกระเป๋าสตางค์แล้วหรือยังเพราะว่ากระเป๋าสตางค์ที่มีของรกรุงรังมีเศษกระดาษเยอะๆจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ขัดโชคลาภของคุณนะคะเพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์เนี่ยควรที่จะจัดให้เรียบร้อยอยู่เสมอๆและใครที่กระเป๋าสตางค์เก่าขาดนะคะจนแบบดูไม่ได้ถ้าเปลี่ยนได้ก็ให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ซะด้วยค่ะพรุ่งนี้ค่ะเราจะมาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์อาจารย์รักขอให้ทุกๆท่านโชคดีขอให้ทุกๆท่านรับทรัพย์รับโชคและมีสุขภาพที่แข็งแรงวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดี